สำหรับข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของการเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยก็คือมูลค่าของสินทรัพย์ กรณีที่จ่ายเงินก้อนเดียว แต่ได้สินทรัพย์มามากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ ข้อนี้บอกว่าห้างนะครับได้ไปซื้อที่ดินและอาคาร คือไปซื้อทั้งที่ดินและอาคารมานะครับ โดยจ่ายเงินมาทั้งสิ้นเนี่ยเก้าแสนบาท เราไม่รู้เลยว่า เก้าแสน บาทนั้นเป็นที่ดินเท่าไหร่อาคารเท่าไหร่เวลาจะเอามาลงบันทึกบัญชีนะครับ ดังนั้นในเกณฑ์ของบัญชีก็เลยบอกว่าเราจะต้องเฉลี่ย เก้าแสน นั้นจากราคาตลาด ซึ่งในโจทย์ก็บอกมาเลยว่าราคาตลาดนั้นมีราคาที่ดิน แปดแสน ราคาอาคาร สี่แสน อันนี้คือราคาตลาด ดังนั้นโจทย์จะระบุมาเลยว่าราคาตลาด หรือราคายุติธรรม หรือราคาที่หาซื้อได้ในท้องตลาดนั้นมันมีมูลค่าเท่าไหร่ เราจะเอามูลค่าที่จ่ายไปทั้งสิ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเฉลี่ยกับราคาตลาด แล้วก็จะได้ราคาทุนของแต่ละสินทรัพย์แต่ละตัวออกมานะครับ ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าอะไรเขาถามว่าอยากทราบราคาทุนของที่ดินเขาอยากถามตัวนี้ครับ สรุปแล้วที่ดินนั้นราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาเฉลี่ยกันนะครับ เช่นข้อนี้นะครับ มูลค่าของมันก็คือ เก้าแสน บาทที่จ่ายทั้งสิ้นนะครับ เอา เก้าแสน ตั้ง แล้วคูณด้วยราคาของที่ดินครับ คือ แปดแสน ตั้งที่ราคาที่ดินก่อน โดยเอายอดรวมนะฮะของราคาตลาดทั้งสิ้นมารวมกัน ทั้งหมดเนี้ยก็คือราคาล้านสอง ดังนั้นตัวหารของมันนะฮะก็ต้องเป็นล้านสองนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย เราก็จะได้นะฮะ คือการเอา เก้าแสน คูณ แปดแสน หารล้านสองจะได้เท่ากับ หกแสน บาท หกแสน บาทตัวนี้ก็คือราคาที่ดิน ดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายครับ